ครับ สวัสดีครับ ผมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรราชสารครับ วันนี้นะครับโรงพักราชสารมีเรื่องที่จะมาบอกกล่าว พ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวราชสารทุกท่านเพื่อทราบครับว่า จากสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย พบว่า ผู้ขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุนั้นนะครับ มีอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ วัยรุ่นแทบจะไม่มีเลย ประเด็นที่สองคืออุบัติเหตุจะเกิดขึ้นในช่วงตีสี่ถึงแปดโมงเช้ามากที่สุดนะครับ นี่ก็จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่โรงพักราชสารจะมาบอกพวกเรานะครับว่าให้ประคับประคองคนในครอบครัวไว้นะครับ ไม่รู้เพราะเหตุใดอาจจะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุยังมีความมั่นใจอยู่ก็ได้นะครับ ว่าเขาจะขับรถขับรถได้อยู่นะครับ แต่ด้วยวัยที่สูงขึ้นสุขภาพที่แย่ลงนะครับ อาจจะทำให้มีแต่ความมั่นใจแต่สมรรถภาพนะครับ ศักยภาพในการขับรถมันต่ำลงก็ได้ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนช่วยดูแลบุคคลในครอบครัวด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันสงกรานต์ปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จะมาถึงแล้วอีกไม่กี่วัน ฝากพวกเรานะครับว่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากโรงพักราชสารนะครับ ฝากดูแลคนในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัยอย่าให้ขับรถออกไปนอกบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ และทางโรงพักนั้นก็ยังเน้นมาตร เน้นการจับกุมเมาสุราขับรถอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินหรือชีวิตร่างกายนะครับ จึงเน้นการจับกุมในความผิดเมาแล้วขับนะครับ ก็ได้ประสานผู้นำชุมชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทางอบตนะครับ ทั้งสามอบตในเขตราชสารไปแล้วว่าถ้ามีการจับกุมเรื่องเมาสุราขับรถก็ขออย่าได้มาขอร้องนะครับ ทางตำรวจให้ปล่อยปละละเลยให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็อยากจะไม่อยากให้เกิดนะครับ เพราะงั้นจึงมีมาตรการในการจับทุกคันที่เมาสุราขับรถนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากไว้คือเรื่องการจัดทำพรบครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ พรบนั้นมีค่าใช้จ่ายไม่กี่ตังค์นะครับ ไม่กี่ร้อยบาท แต่คุ้มครองนะครับ กรณีมีผู้เสียชีวิตจะได้เงินเป็นแสนนะครับ เป็นแสน เพราะงั้นมันคุ้มค่า เรายิ่งไม่มีเงินมีทองอยู่ ขอให้มีบริษัทเข้ามารองรับค่าใช้จ่ายเวลามีเหตุขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าปลงศพหรือค่ารักษาค่าสินไหมทดแทนนะครับ ฝากกันไว้ครับ ผู้มีรถทุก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 คันนะครับ ขอให้จัดทำพรบไว้นะครับ ขอบคุณครับ